สวัสดีครับ วันนี้เอามีดเจ๋งๆอีกหนึ่งตัวมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามช่องผมอยู่ก็จะรู้ว่าผมใช้ Kershaw Emerson CQC หก เค อยู่นะครับ ซึ่งผมชอบมากๆ เป็นมีดแนวแบบ ออกแนวต่อสู้นะครับ แต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันเป็น EDC ได้ เนื่องจาก มีดมันเล่มขนาดไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพี่น้องของเขานะครับ ในตระกูล ซี คิว ซี นั่นเองนะครับ ก็คือ Kershaw Emerson CQC เจ็ด เค นะครับ จะต่างกันที่วัสดุใบมีดแล้วก็ ทรงใบมีดนะครับ ทรงใบมีดจะเป็นทรงทันโตะนะครับ อเมริกันทันโตะ นี่ฮะ สวยงามโคตรหล่อนะฮะ บอกเลยว่ามีดตระกูลนี้แบบหล่อๆทุกเล่มนะครับ ใครที่ชอบมีดแนวต่อสู้นี่แนะนำเลยนะครับ ประมาณนี้อ๋อ แสงเริ่มหมดนะครับ พอดีผมถ่ายช่วงเย็นก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าถ้าอาจแสง คลิปมัน แสงน้อยไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้แต่จะรีบรีวิวให้นะครับ โอเค ตัวนี้ราคาปัจจุบันก็ อ้างอิงจากเว็บไซต์ร้าน ดี ดี ไนท์ นะครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อในราคาได้มาประมาณ สองพัน สองพัน นิดๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เนื่องจากค่าเงินบาทที่มันขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ในเรทประมาณ พันปลายถึง สองพัน ต้นๆแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ เล่มนี้ผมได้มือสองมานะครับ ก็ตามหากันสักพักใหญ่เลยนะครับพอดีมีพี่ท่านหนึ่งเขา ทักมาปล่อยต่อนะครับ ก็เลยได้รับมานะครับ ผมได้มาก็ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยขายนะครับ ย้ำว่าไม่ได้ปล่อยขายนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ก็ลองไปถามร้านดีๆไนท์ร้าน Oversea หรือว่า ร้าน Bangkok Tactical ดูก็ได้นะครับอ่าแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เห็นเขานำเข้ามาก็คือเอ่อ Tech สี่สิบ Store นะครับ ลองทักไปดูนะครับ ผมไม่ได้ รับเป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็บอกชื่อร้านประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะฮะไปตามหากันเอาเองนะครับ ส่วนมือสอง มือสองเนี่ย เท่าที่ผมประกาศตามหาแทบจะทุกกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะ ก็ หาคนปล่อยยากอยู่นะครับ นานๆทีจะมีคนปล่อยนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆตามหาเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีใครได้สักเล่มเลยนะฮะ <laughs> มีผมได้เล่มเดียวอยู่เลยนะครับ แสดงว่าคนเอ่อเขาไม่ค่อยปล่อยกัน หรือว่ามันหาซื้อมือสองค่อนข้างจะยากนะครับ จะยากยาก อ่า เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ คร่าวๆนะครับ สเปคเอ่อ ความยาวโดยรวมเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ความยาวใบมีด นะฮะประมาณ สามจุดสองห้า นิ้ว ขนาดกำลังน่าใช้งานเลยนะครับ ใบมีด สาม นิ้วนิดๆเนี่ย สามจุด สอง สามจุดสาม นิ้ว สามจุดสี่ สามจุดห้า ไม่เกิน สามจุดห้า เนี่ยผมว่ากำลังน่าใช้งานเลย นะฮะ มันแบบพกใช้ EDC ได้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะจนเกะกะเกินไปนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ประมาณนี้ น้ำหนัก ห้าจุดศูนย์เก้า ออนซ์นะครับ ก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลยนะ เนื่องจาก ระบบล็อกของเขาใช้ subframe lock นะครับ ซึ่งตัว frame ด้านขวาเนี่ยมันก็จะใหญ่หน่อยหนาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ผลิตที่ China นะครับ Made in China แต่ว่าแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ของ ฝั่งอเมริกานะครับแต่ผลิตที่จีนนะครับ แล้วก็ได้ดีไซเนอร์เป็นคุณ Emerson นะครับ ที่ทำมีดแบรนด์ Emerson มีดแนวต่อสู้จ๋าๆเลยนะครับ อันนี้ราคาโหดมากนะครับ มีแต่หลัก พันปลายหลักหมื่นนะครับ ปัจจุบันนี้ก็หาซื้อค่อนข้างยากนะครับ มีด Emerson นะฮะ เนี่ย Kershaw นะครับ Made in China เห็นไหมบริษัทแม่ก็จะเป็นบริษัท เค ไอ นะครับ นี่รหัสรุ่นของเขา หกศูนย์สามสี่ ที นะครับ ประมาณนี้ นี่ฮะฝั่งนี้ก็เป็นประกับ จี สิบ นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ที่มันจะขึ้นผื่นสนิมหรืออะไรนะฮะ เนื่องจาก ผมว่าเหมือนเขา เอ่อด้วยกระบวนการผลิตของเขาเนาะอาจจะทำอยากให้มันแข็งแรงนะครับ ก็เลยเสริมพวก วัสดุที่มันเป็นสนิมง่ายขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหานะครับสำหรับมีดใช้งานเนี่ยใช้ใช้ไปแล้วเป็นสนิมเราก็หาพวกวีนอนพวกอะไรมาขัดก็ได้ครับ มาขัดมาถูๆก็ออกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบเปิดของเขาเป็น thumb disc นะครับ thumb disc นะฮะก็จะเป็นตัว disc แบบนี้นี่ฮะสามารถลองหาของแต่งมาแต่งได้นะครับ ของแต่งเขาพอมีนะครับ แต่ว่าก็หาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ระบบเปิดอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งมากเลยก็คือ Emerson Wave นะครับ เป็นเขาติ่งตรงนี้ เวลาเราเหน็บกับกระเป๋ากางเกงนะครับ แล้วเราชักออกนะครับเหน็บในลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่มีดชิดกับขอบกระเป๋านะครับ เวลาเราชักมีดออกนะครับ ตัวติ่งตรงนี้จะไปเกาะกับ กระเป๋ากางเกงนะครับ แล้วก็ เปิดออกพร้อมใช้งานนะครับ กึ่งกึ่งมีดออโต้เลยนะ เป็นมีดที่แบบพร้อมต่อสู้และพร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมหลงรักมีดตระกูลนี้นะครับนะฮะแล้วขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ราคามันก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ ก็ น่าใช้งานนะฮะ น่าใช้งาน ประมาณนี้นะครับ ระบบเปิด thumb disc นะครับฟึบอ่า ใบมีดบอกไปแล้วนะครับ ขนาดแล้วก็วัสดุเป็นเหล็ก แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นะครับ เสียดายมากๆนะครับ ที่มันยังไม่เป็น ดี ทู เนาะอยากให้ ทางบริษัทเขาอัปเกรดเป็นเหล็ก ดี ทู มากๆนะครับ ตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แปด ซี อาร์ ก็ใช้งานทั่วไปโอเคนะครับ แต่ไม่เหมาะกับไปตัดหั่นของแข็งอะไรนะครับนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะบิ่นง่ายนะครับ ถ้าเราไปใช้งานหนักนะครับ แต่ใช้งานทั่วไปนี่สบายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คมมีดเป็นคมแบบอเมริกันทันโตะนะครับ เป็นสองหยักอย่างนี้ เวลาลับคมก็ต้องลับคมแบบ สองจังหวะอย่างนี้นะครับ จะยากหน่อยนะครับ ผิวใบมีดด้านล่างเป็น stonewash นะครับ ด้านบนเป็นซาติน นะครับ มีสกรีนโลโก้ตรงนี้ Emerson Knife Design นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งสกรีนโลโก้ Kershaw นะครับ Kershaw Made in China นะครับ ด้ามจับประกับ จี สิบ หนึ่งฝั่ง อีกหนึ่งฝั่งเป็นสแตนเลสนะครับ เป็น subframe lock นะครับ ระบบล็อก ซึ่งเป็นระบบล็อกที่ส่วนตัวผมมองว่าแข็งแรงมากๆ เนื่องจากเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย มือเราจะกำด้ามมีดในลักษณะอย่างนี้ นะฮะ อ่า ประมาณนี้ทำให้มือเราเนี่ยมันกด frame lock เข้าไปอีกนะครับ ทำให้โอกาสที่ล็อกจะหลุดหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็มีร่องนิ้วตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้ กันลื่นนะครับ มี jimping ด้านบนนะครับ กันลื่นด้านบนวางนิ้วได้อีกนะครับ นะฮะ ถ้าใครชอบมีดแนวต่อสู้เนี่ยน่าจะชอบเลยนะครับ เหมือนผมนะครับ ส่วน อ๋อพูดถึง มีดตัวนี้นะครับ มี ประมาณท่านสองท่านนะครับ ที่ถามผมมาหรือว่าผมเห็นในกลุ่มที่เขา บอกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมแก้ไขได้แล้วผมชอบแล้วผมก็ว่ามันโอเคนะครับ คือเขาบอกว่าเอ่อมันเปิดใบมีดยากนะครับ เปิดใบมีดยาก เนี่ยอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง อันดับแรกเลยนะครับ ต้องอยู่กับการวางตำแหน่งนิ้วของเราด้วยนะครับ ถ้าเราไปวางนิ้วมือเราไปกดตรงนี้อีกทีนึงเนี่ย อาจจะทำให้มีดเนี่ยเปิดยากนะครับอาจจะทำให้มีดเปิดยากนะครับเห็นไหม เราต้องวางนิ้วแบบไม่ให้ทับตัว frame lock ตรงนี้นะครับนะฮะเวลาเวลาจะเปิดใช้งานนะ เนี่ยแล้วมันจะง่ายเห็นไหม นี่ฮะ แต่ว่าตัวนี้ผมปรับแต่งมานิดนึงนะครับ เนื่องจาก เดิมๆมาเนี่ยมันเปิดลื่นเกินไปนะครับ ก็เลย ขันตรงนี้นี่เห็นไหมมันมีสกรูตรงจุดหมุนตรงนี้นะครับ เป็นไขควงแบนนะครับ ขันปรับแต่งเอานะครับ เราชอบประมาณไหนนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบเอ่อไม่ได้เปิดลื่นมาก แล้วก็ไม่ได้ฝืดมากนะครับ ประมาณนี้กำลังพอดีนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ แต่ว่าก็เปิดดีดเปิดได้นะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับ ประมาณนี้ มุมมองผ่านกล้องโทรศัพท์นี่แบบมองไม่ค่อยถนัดนะครับ เดี๋ยวขอมองมีดโดยตรงแล้วกันนะ อ่าประมาณนี้ดีดเปิดได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับกับเอ่อ Kershaw Emerson CQC เจ็ด เค นะครับอ่า เอามาให้ชมกันนะครับ กับมีดเล่มใหม่ของปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับ <laughs> ไม่รู้เล่มที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ ซื้อมาหลายเล่มเหลือเกิน นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งเจอเหตุการณ์กับตัวเองนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเป็น เอ่อ Kershaw ตัว หก เค เนาะ อ่า ผมเปิดใช้งานมีดนะครับ เมื่อ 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 เมื่อวานเลย เมื่อวานตอนช่วงเช้าเนาะ แล้วตอนเก็บใบมีดเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน เอ่อ ตัวใบมีดเนี่ย มันไปเบียดกับตัวเฟรมนะครับ เสียงมัน เนี่ย เสียงมันเบียด แต่อันนี้ไม่เบียดเนาะ ผมก็เลยเดินเดินไป ที่ เอ่อ ที่ทำงานของผมเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ไปหยิบเอาไขควงธรรมดาเนี่ย ไขควงแบนเนี่ย ไขปรับแต่งเอา แล้วก็ใช้งานได้ต่อ นะครับ อันนี้คือข้อดีของมีดแนวนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ service ง่าย หาไขควงไขง่ายนะครับ อ่า จะแตกต่างจากมีดที่ใช้พวก เอ่ ไขควงที่เป็นพวก ที หก ที แปด อันนั้นนะครับ มันจะไม่มี ให้เรา service ได้ทั่วๆไปนะครับ เราต้องพกไว้เองนะครับ หรือว่ามาเปลี่ยนปรับแต่งที่บ้านเอานะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมีดพวกนี้นะครับ คือสามารถดูแล service ง่ายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ระบบหมุนของเขาเนี่ย เป็น เป็นแหวนไนลอนนะครับ เป็น washer ไนลอน ก็คือ เอ่อจะทนนะครับ เวลาตกกระแทกเวลาอะไรนะครับ หรือว่ามีเศษฝุ่นเศษทรายเศษดินเข้าไปนะครับ จะทำให้มันพังยากกว่าระบบลูกปืนนั่นเองครับ ถึงจะไม่ได้เปิดลื่นเหมือนระบบลูกปืนนะฮะ แต่ว่าก็เพียงพอนะ ลื่นไปก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามีดที่ลื่นไปนะไม่ค่อยดีนะครับ ต้องประมาณนี้ เพราะว่าถ้ามันลื่นไปบางทีเราสะบัดหรือ หรือมันตกหรืออะไรเงี้ย โอกาสที่ใบมีดจะอ้าออกเนี่ยมันง่ายกว่าพวกมีดแบบนี้นะครับอ่า โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ กับ Kershaw Emerson CQC เจ็ด เค นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใด ที่สนใจอยากจะซื้ออยู่นะครับ แล้วชอบมีดทรงอ่า อเมริกันทันโตแบบนี้ แนะนำให้จัดได้เลยนะครับ จัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำก็ซื้อมาทั้งสองตัวแล้วครับ ทั้ง หก เค เจ็ด เค นะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะหาพวก เอ่อ ซี คิว ซี ห้า เค ซี คิว ซี แปด เค พวกนี้ไล่ๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าของปลอมก็เยอะด้วยต้องดูดีๆนะครับ จากร้านที่ซื้อนะครับ ดูที่ตัวกล่องนะครับ มันจะมีบาร์โค้ด แล้วเราลองเอาโทรศัพท์โหลดแอปที่มันสแกนบาร์โค้ดได้ ลองสแกนดูนะครับ มันสแกนได้นะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นมีด ตรงตามกล่องตรงตามมีดที่เราซื้อขึ้นเป็น เจ็ด เค แบบนี้ ก็โอเคนะครับ ซื้อได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับ ย้ำอีกรอบไม่ได้ขาย ท่านใดที่จะทักมาซื้อก็ ลองไปหาซื้อตามร้านทั่วไปยังพอมีขายอยู่นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ลากันด้วย Kershaw เจ็ด เค อันงามวันนี้นะครับ สวยงามแล้วก็เท่ดุดันมากนะฮะ